ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ฟาร์ม
พี่มาไล่หาเศษกระสุนเจ็ด
วงโกดังขึ้นเขาก็ได้นะ เขาแดง ไป
ต้องไปยึดพร้อมกัน
ผมขึ้นเขาแดงนะครับ
สองกระช็อปกำลังเข้าโพมาทางโบสถ์นะครับ
เขาแดงนี่คือไอหัวโล้นตรง
เขาแดงไอเขาแดงมีคนแล้วนะไม่รู้พวกใคร ผมอยู่โกดังนะเฮ้ย เก่งๆอยู่บ้านโกดังเก็บรถก่อน โพเล่นได้นะครับผมอยู่บ้านโกดัง
มีใครขาดอะไรบ้าง
นะผม
ไม่เอาดีกว่า
ผมมีเยอะ ผมมี7
นี่มันไม่ใช่แม็กลาเรนนี่มัน
โอ้ เสียงดัง
ไปผมว่าเราไปบ้านระเบียงตรงนี้ รถใครสีแดงอะข้างหน้าบ้านระเบียง
อันนั้นเพื่อนเรา
พี่ทีสามชาหน่อยพี่ทีสามชาหน่อย
ฟ้าเรียงบ้านสีเขียวอ่ะ
เฮ้ยขโมยบนเขาจบไหม
เขามันบวกกันอยู่
เขาไหน
เขาข้างบนหัว
นั่นเหมือนบ้านฟ้าเรียงจอดเอง
อันนี้บ้านที่ไหนนะ
บนเขามันบวกบนเขาบวกกันอยู่ไปแจม
อันนี้เก่งใช่ป่ะ
ฮัลโหลเก็บสโมกไปเอ้าพี่โจ้เหรอ
พี่มีสโมก7ลูกแล้วพี่
เก่งมา
โอ้ผมมีเยอะแล้วผมมีเป็น10เลยอ่ะ
ตัว
เก่งมาหาพี่หน่อย พี่ว่าเราแจมได้
พี่แจมเขาอยู่เนี่ย
ผมหาแจมอยู่
ไม่ได้เลยแต่มีน้ำมัน เพิ่งขับรถมันยังไม่มีน้ำมัน กดเลยไปเลย
มันอยู่บนใช่บนหัวเลย
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ไทย
เรากลับได้
แดงมีคนขึ้นแล้ว ไปซ้าย
มันแคมป์รอเราอยู่ข้างบนแต่ที่เดียวนะ
โอ้ยพี่ทีเห็นปะบนหัว
ถ้าจะบนขวามีขวามีไหมขวาขอบวงมีป่ะครับ
ขวาขอบไม่มี
เราไปกระจายอยู่แถวนั้นไหม
เนี่ยพี่อยู่ขวาขอบ
ใครยิงมาโจ้
แหลกพี่แหลก
เฟิร์นไปหลอยขวาพี่ว่า
เนี่ยพี่อยู่ขวานุก
เข้าวงไม่ได้
พี่เช็คบ้านตรงขวาอยู่นุกบ้านขวามีคน
ขวามี buggy อ่ะของใคร
วงขวามีป่ะพี่
มีขวาล่างอ่ะตรงบ้านที่เป็นหลุมที่ขอบวงซ้าย
สองมันจะคุยกัน
เก่งเราเก่งมาเล่นตรงที่พี่เก่ง
ตรงนี้เล่นยาก
นั่นไงถ้าตี
ผมเอาขวานะ
เราเป็นตีปะเราไปชนให้เขาไหม
คานเนี่ยขวาวงเราว่างหมดเลยนะครับขวาวงเราเนี่ยเก่งเขา หันละอยู่หน้าต้นไม้ขวา
ขวาโจมาขวาโจมาต้องทำขึ้นรถพี่ตุ๊กพี่ดีขึ้นรถพี่เฮ้ยวออยู่บ้านล่างมาล่างขวาใช่ป่ะ
วอโดน
บวกกัน
เฮ้ยหายแล้ว
เวียดนาม
เวียดนามอยู่หลังเวียดนามอยู่หลังข้างหลังหมดเลยโอ้ ตรงไอ้บ้านล่างเห็นป่ะบ้านล่างสุดอะหมู่บ้านล่างสุดอะ อุ้ยตาย
แล้วเหลือพวกใครอ่ะพวกเราไม่ใช่
เอาพี่ไปนู่นเลยเหรอ
พี่อยู่ขอบล่างพี่ยังไม่ได้ไประ
เบิดได้ป่ะต้องทำยิงรถให้ระเบิดหน่อย
วิ่งชุบก็ออกขับรถออก
พี่โจไม่ได้อยู่กับพวกผม
ผมวิ่งไปผ่าน ล็อกไว้ล็อกไว้ ยิ้มยิ้มมา ตามก็มาอ้อมขวา
พี่ดี safe ไว้นะพี่เราตายคนเดียวพอนะพี่
จากด้านล่างนี้นะ
เพราะว่ามันเอาอันดับทีมด้วยเราเอาทีมไปให้เยอะที่สุดอะของไทย3ทีม
วอ
มันทำระวังนะ safe นะ ระวังขวานะเวียดนามมีขวา เฮ้ยพี่ของเราพี่ของเราของเราอันนั้นของเราพี่ที
พวกเราป้า
ไอ้ผมอยู่นะหน้ามันเลยหน้าชิด
โอเคเห็นแล้ว
โอเคโอเคแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
แล้วหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งข้างหน้าโก้น็อกหนึ่ง
ระวังยิงกันนะ
หมู่บ้านขวาล่าง
ขวาล่างเวียดนาม
มา
ระวังนะระวังนะระวังเช็คทีมด้วยนะชุดขาวอย่ายิงเลยนะ
ครับครับ มองดีนะ
มองดีมองดีมองดี ขยับได้พี่ดีขยับได้ ขยับไปบ้านได้
โอ้เต็มเลยว่ะ
ต้องขยับไปช่วยแล้วพี่พี่ต้องขยับไปช่วยบ้านหน้า น้องทามต้องขยับไปช่วย ข้างหน้ามีน้อย
ใครมีเน็ตบ้างอ่ะมาเอาเน็ตมาให้หน่อยดิ
น้องทาม ไป ที่ดีเล่นบ้านหน้ามุมซ้ายน่าจะยิงได้น่าจะมี
พี่มา
สวยวอ
ขอเน็ตมีปะ มีเน็ตปะ
ช็อป
เดี๋ยวเราเปิดวิ่งไปก่อน เปิดวิ่งไปก่อน
ซ้ายอยู่ได้ด้วยนะ
ซ้ายตรงไหนได้บ้าง
พี่มาปาไฟ
แค่นี้เราอยู่ได้แค่นี้ซ้ายสุด
พี่ทีระวังซ้ายนะ
เน็ตด้านหน้าระวัง ขอหน่อยที่คนโตมา
ระเบิดไปแล้ว
ด้านหน้าวอล
เราปิดซ้ายถ้าซ้ายดันไม่ได้เราถอยมาขวาวอไอ้ช็อป เราต้องขวาอยู่ในวงอ่ะ
ขวาเพื่อนเราเห็นเขาได้ยัง มันจะยึดได้
เอาเหมือนกันเอาเหมือนกัน มายึดเข้า
พี่ทีระวังขวา ไม่มีใครดูขวาเลยพี่
เดี๋ยวผมเข้าเองคนอื่นไม่ต้องมานะคนอื่นไม่ต้องมา
เคให้โก้เข้า
พี่ทีขวาโล่งไม่มีใครเข้าไม่ได้มีใครดูขวาพี่
ขวาล่างมีขวา
ขวาไม่มีใครพี่
สวย แหลกจังวะ คันมา
ซ้ายล่าง
โอเคพี่ลองโฟกัส เห็นแล้ว
ไปได้เกมได้เลยพี่ผมมาแล้ว
ถอยก่อน
ปูสโมกช่วยหน่อยปูสโมกช่วยกันหน่อยปูสโมกช่วยกันหน่อย
ซ้ายตรงนี้มี
ข้างหน้ามีคนน็อก
สองขึ้นมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
ซ้ายตรงที่พี่มาร์คมี
ระวังนะระวังดูที่ดีๆนะพวกเรา
ใครจะชาร์จซ้ายอะผมทำให้
ผมซ้าย
เอโก้ตรงหลังหินรถสีชมพูอะมีคน
พี่
สโมกช่วยพีทหน่อยพี่
ต้องเอาตัวข้างหน้าแล้วเนี่ย
น้องทามระวังขวานะขวาไม่มีใครดูเลยน้องทามระวังขวาไว้
อยู่เนี่ยใคร
ใครนอนอยู่ข้างหน้าวะเปิด
ดาว
สวยสอง
มาแล้ว
เราผม เราคนละที่กันหมดเลย
ต้องทามลงมาต้องทาม
สโมกให้จีนายได้ปะ
มันนอนอ่ะ
รู้นะ
ช่วยกันสโมกช่วยกันสโมก
ไก่บ้างเนี่ยดูไม่ออกเลย ตัวมั่วอย่างเดียว
ใส่รถได้ปะตั้งรถอ่ะ
รถไหนนะโอเค
เดี๋ยวพี่เอารถ
ไปเล็กขวา
เฮ้ยใครเน็ตมา
เขาเน็ตขึ้นมาแล้วเขาเน็ตขึ้นมาแล้วพี่เขาดันขึ้นมาแล้ว
เป็นสองให้คิวเป็นสอง
ไปพีไป
หลุมบนนี่ใครเนี่ยตรงรถเนี่ยพี่โจปะ
ใช่น้องทาม
วงเรานะวงเรานะ
พี่สวย
สวย
โอเคหมดไปสองแล้วป่ะซ้ายหมดตีหนึ่งแล้ว ค่อยๆค่อยๆได้
สายมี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 
ต้องทามมียาเปล่า
ตอนนี้พี่โจเหลือกี่คนพี่
2 2 2เหลือ2คนเดี๋ยวพี่ทีกับน้องไทม์
พี่โก้เหลือกี่คนอ่ะ
ผมเหลือ4ครับผมเหลือ4
ก็แสดงว่า10คนทั้งหมดเหลือขาด6อ่ะ หาย6โอเค
ผมเคลียร์ซ้ายให้ผมเคลียร์ซ้ายให้
ได้ครับ
โอเคอย่าประมาทพวกเรา
พี่โจกับอีกที่หนึ่งดูขวานะครับเดี๋ยวผมเคลียร์
ได้ต้องทำล็อกขวาต้องทำล็อกขวาไว้
พี่ดูขวาให้
ต้องทำไปกับพี่ทีอ่ะช่วยกันดูเพราะเราเหลือ2คนทีมเราเหลือ2คนต้องช่วยกันดู
ให้ไม่ต้องห่วง
เราต้องเอาทีมไทยทั้งหมดเข้าไปให้ลึกที่สุดอ่ะเอาแต้ม
แม่งเมื่อกี้คุยกับใครไม่ได้จุดอัดพี่
ตรงนี้มีรถจอดแถว airdrop มีรถจอดพี่โจ
ใช่ใช่ระวัง airdrop นะ airdrop มีรถจอดนะ
แล้วก็ถอยกันนี้
ผมจะลงไปอีกเนินนึงนะผมจะลงไปอีกเนินนะพี่
โอเคโอเคพี่ทีช่วยดู
ใต้เนินผมมีนะพี่
พี่ทีช่วยดูให้นุกหน่อยนะ นุกกำลังเดินขวาพี่ที
มาแล้ว เต็มเลย
ซ้าย
สวยสวยสวย
ฟัน
ไปเราวิ่งซ้าย
smoke ให้นุกหน่อย
ชุบสองก่อนชุบสองก่อน
ไหนนุกอยู่ไหน
เนี่ยข้างหลังพี่เนี่ย
เราเล่นซ้ายเก่ง
โอเค
แข่งกันเล่นอยู่นี่
ขวาสุดเลย
ได้ผมอ้อมมาผมอ้อม
โอเคพี่โจคุมขวาสุดเลยนะพี่
น้องทามมาคู่กับพี่ทีหน่อยครับ
เวียดนามต้องเอามัน
น้องทามมาคู่กับพี่ทีหน่อยช่วยกันเพราะว่าเหลือแค่2คน สวยเฟิร์น
มาแล้ว
สวยสองสวย
สายมีโอ้โหเวียดนาม
ขวาดาวขวาดาว
ดันเลยดันเลยดันเลยดันขวาไปเลยสอง น้ำดันขวาเลยสองน้ำดันขวาเลย
มันใส่ชุดชมพูมันใส่ชุดชมพู
ช็อตจริง
น่าจะเหลือพวกเราแล้ว
แป๊บนึงนะตีผมเหลือ3แป๊บนึงนะ
โอเค
ตีผมเหลือ3
เหลือหนึ่งพี่เหลือหนึ่ง
4อ่ะ
3 3 1 3 3 1
3 3 1
ครบ
เหลือคนเดียวป่ะ
เดินไม่ช้ำยิง
น้องทามอยู่เปล่าให้น้องทาม
ตายแล้วน้องทามโดนชอบยิงดัก
ต้องโมดคิวเนี่ย
น้องทามยิงชอบโดนดัก ยิง
เอ้ว้าวอ่ะทีมไทยอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหลือคนเดียวพี่เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เอาหมดแล้วเหรอ
เต้นเต้นเราวงบีบก็ได้นะ
เหลือแต่เราแล้วเหรอ
ดึงยาดิ
เราวงบีบเลย
ดึงยาดิ
บีบเลย
ให้พีทเรามอสคิวไปเลยก็ได้
ให้พีทยิงอ่ะให้พีทยิงไปเลย
ใจว่ะผมต้อง5 คิว
เฮ้ย
โอ้โหได้จะยิงได้2คิว
ได้แชมป์ปะสรุปได้นะ
เราน่าจะได้ที่2กับที่1อ่ะ
3 1 2 3ไง
สุดยอดทุกคน
เฮ้ยถ้า1 2 3ก็แชมป์ดิ
ผมเองบอกแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เกมแรกไม่มาวะเฮ้ยเกมแรกไม่มาวะ
โอ้
ไอ้สองต้องลง stream มาคุย Discord ไอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรมึน สุดยอดว่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับความสนุกกับคลิปต่อไป เจอกัน